5 4 3 2
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมอ้นห้วยขวางครับ
วันนี้พี่อ้นมีรถอะไรนำเสนอครับ
วันนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้เรามี รถใช้ประจำวันนะครับรถ YAMAHA NUVO นะครับเป็น YAMAHA เป็นสกูตเตอร์ นะครับเป็นรถแบบใช้สายพาน ซึ่งใช้งานประจำวันเนี่ยถึงมันจะเป็นรถที่ปีเก่านิดนึงแต่ว่าใช้งานได้ดีมาก
สวัสดีครับผม ยุทธครับมาเนต YUTH MANET อันนี้อยู่ในช่อง YUTH MANET นะครับฝากติดตามช่องด้วยก็เป็นช่องที่มี อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะสาระหลากหลายครับไม่ได้เน้นเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นหลักแต่ว่าอันไหนที่ดูแล้วมันมีสาระมีประโยชน์มีความสนุกสนานบ้างเฮฮาบ้างไร้สาระบ้างก็ อยู่ที่จะนำเสนอให้แฟนๆนะครับก็วันนี้มีโอกาสมาอยู่กับ พี่ชายสุดที่รัก ที่ห้วยขวาง ซอย
ประชานุเคราะห์14
ประชาสงเคราะห์14ครับอยู่ที่ร้านอ้นห้วยขวางครับอยู่กับพี่อ้นห้วยขวางครับสวัสดีครับพี่อ้นครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับสวัสดีครับ
วันนี้ที่มาอยู่กับพี่อ้นห้วยขวางเพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้พี่อ้นเคยเป็นพิธีกรในรายการในสายของ2จังหวะถ้าใครจำได้เนี่ยเคย ทำคลิปนำเสนอ
ครับผม
KR
ใช่
คันที่แบบว่าสุดยอดไปแล้วมีคนติดตามหลายล้านเลยคลิปนั้นอ่ะถือว่าเป็นที่ฮือฮามากบอกว่าสวยกว่าพิตตี้ก็มีแต่คันนี้แหละ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ คือจริงๆแล้วเราถ่ายกันไปกว่าจะเสร็จกว่าจะทำรถเสร็จก็นานเหมือนกันเนาะ
ครับใช่ครับ
เพราะว่ารถคันคาวาซากิ KR เนี่ย เราเริ่มจากการที่เรา หารถก่อนครับผมหารถมาก่อนที่เราจะมีการเอาไปถ่ายรายการนะผมทำประมาณ1ปีเลยนะครับรถคันนั้น
ใช่เพราะ
ประมาณ1 ปี
ว่าตอนนู้นที่ไปทำรายการผมบอกพี่อ้นว่าพี่อ้นเป็นเทพทางสองจังหวะเนี่ยพี่อ้นต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
ถ้าเป็นเทพเจ้าก็ต้องมีอาวุธคู่กายมีม้าศึกคู่กายอะไรเงี้ยพ
ใช่ ใช่คีรับ
่อ้นต้องมีอาวุธคู่กายต้องทำมาสักคันนึงพี่อ้นบอกจะดีเหรอน้องยุทธบอกดีสิพี่
ใช่ครับ อืม
พี่อ้นก็ทำมาแอบทำเงียบๆครับทำตั้งแต่เป็นซากจนแบบว่าสวยขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วการทำรถ renovate หรือว่าทำ renew restore อะไรต่างๆเนี่ยทำรถเก่าให้เป็นรถใหม่ได้เนี่ยมันทำไม่ยากครับแต่มันต้องใช้จ่ายเยอะ
ครับ
เพราะว่าเรา เริ่มแรกเลยเราเริ่มจากการหารถก่อน
ครับ
คือตอนแรกอะมีโครงการว่าเอ๊ะอาจารย์จะทำอะไรผมก็โทรหาลูกศิษย์ผม
ครับ
ลูกศิษย์เนี่ยจะมีอยู่คนละอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้จังหวัดไหนที่ใช้งานที่ใช้ KR เยอะที่ใช้คาวาเยอะที่ใช้
ครับ ครับ
Serpico ใช้ Victor เยอะ
ครับ
เราก็มองไปที่โครงการตำรวจก่อน
ครับ
เพราะว่าโครงการของเจ้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีการปลดระวาง
ครับ
ของรถคาวาซากิ เหมือนกับปลดระวางทีละท้องที่แต่จริงๆแล้วเขาปลดระวางทั่วประเทศ
ครับ
เพื่อที่จะอัปเดตมาใช้ใน
ครับ
รถตัว4จังหวะก็
ครับ
ซึ่งเป็นรถของ CBR 300
ก็คือเปลี่ยนจากรุ่นเนี่ยแต่ก่อนเป็น2จังหวะเป็น KR เป็น
ใช่ใช่ครับ
Victor ก็จะขยับเปลี่ยนรุ่นมาเป็นของค่ายอื่นไปอื่นตามสเปคแต่ละปี
คือ นั่นแหละ ทีนี้มันก็จะมีการประมูล
ครับ
พอมีการประมูลปุ๊บเราก็เริ่มไปดูว่าท้องที่ไหนมีการประมูลเราก็เริ่มไปดูน้องยุทธเชื่อไหมว่าดูตั้งแต่กรุงเทพ38 สน
ครับ ครับ
สนแต่ละสนเขาไม่ยกเลิกเขายังไม่ยกเลิกคืออาจจะเป็นการนโยบายยังมาไม่ถึงหรือว่าอาจจะนโยบายออกมาพร้อมกันแต่ว่าการเซ็นโอนหรือการต่างๆมอบรถยังมาไม่ถึงเขายังไม่มีการปล่อยรถ
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไปดูแถวต่างจังหวัดแถวอีสานไปทุกจังหวัดทีนี้เราก็มีลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าเราต้องการรถ
ครับ
Kawasaki KR อย่างน้อยๆนี่10
ครับ
คัน เราก็ไปเลือกเอามา10 คัน ผมก็เอามาแกะก่อนเอามาแกะดูโครงดูแคสซี
ไอ้10 คันที่ได้มาเนี่ย
ครับ
มันได้มาเป็น10 คันเลยไหมหรือว่ามันมารวมกัน
ทีละคันทีละคันทีละคันก่อน
ทีละคัน
ผมเรียนอย่างนี้ครับผมซื้อที่สุพรรณมาก่อน
ครับ
สุพรรณเขาบอกมีขายผมก็ไปดูพวกผมไปซื้อมา2 คัน ผมก็มาจอดก่อน คือรถมีทะเบียนถูกต้อง
ครับ
เราก็นำทะเบียนที่ได้มาถูกต้องไปเช็คอายัดก่อนว่าในตัวเล่มทะเบียนตัวนี้เขาเช็คอายัดแล้วมีการติดใบสั่งไหมติดอายัดทะเบียนติดคัดลอกทะเบียนไหม
ครับ ครับ ครับ
ติดจดซ้ำซ้อนอะไรต่างๆไหม
ครับอันนี้เพื่อนๆอยากจะรู้แล้วว่าเล่นรถเก่าเล่น KR เล่นบิ๊กตุ้งวิกเตอร์เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรมั่ง
ใช่ ใช่
วันนี้ยังไม่พูดเพราะว่า KR คันเทพจอดอยู่ตรงนู้นครับ
คันนี้ครับคันนี้ตรงนี้
จอดอยู่นู้นครับเดี๋ยวคอยติดตามดูว่า ไปดูว่าตอนเนี้ย จากเคยก่อนหน้านั้นนะสวยมากแล้วมันผ่านมาปีกว่าแล้ว
ครับ
สภาพเป็นยังไง
ครับ
สวยขึ้นกว่าเดิมหรือว่าโทรมกว่าเดิมหรือว่าพี่อ้น ทำแค่ประกอบมาให้ตัวเอง มีรถในรายการแล้วก็พอหมดรายการแล้วก็รื้อทิ้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่วันนี้ที่มาคุยเนี่ย เรายังไม่ได้คุยเรื่อง KR เรามาคุยเรื่องตัว automatic ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้
ตัวนี้ครับตัวนูโว คือตัวนี้ก็รถผมนี่แหละเอาไว้ใช้งานแต่งไว้ใช้งาน
ครับ อันนี้เป็นนูโวปีไหนอะไรไงครับพี่อ้น
ปี 2546
ครับปี 46พี่อ้นซื้อเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นเราซื้อมา 40,000 กว่าบาทนะครับ
40,000 กว่าบาท 16 ปีที่แล้ว
เกือบ 50,000นะครับ
16 ปีที่แล้ว
ใช่
40,000 กว่าบาทเป็น
เกือบ 50,000
นูโว อันนี้ไม่ใช่ Elegant นูโวอะไรนูโว automatic อะไร
Automatic ครับนูโวตัวแรกครับนูโว 115ตัวนี้คือตัวสีทองแต่ตัวนี้จริงๆเลยสีเดิมเขาคือเป็นตัว
ตัวแรกเลย ครับ
Limited Edition
ครับ
เป็นตัว Limited Edition เนี่ยจะไม่ใช่ล้อแม็ก
ครับ
ตัวล้อแม็กเนี่ยคือตัวรุ่นที่2ถัดมา
ครับ
ทีนี้ผมเอาล้อแม็กผมเบิกล้อแม็กมาเลย
ครับ
ตัวนี้แพงนะครับล้อแม็กคู่นี้แพงมาก
ก็คือมันเป็นลอซี่
ถูกต้องครับเป็นล้อซี่ลวด
รถพี่อ้นซื้อปุ๊บก็เลย
ก็เบิกล้อแม็กมาใส่
เบิกล้อแม็กมาใส่เลย
คือสไตล์การแต่งรถของผมเนี่ยผมจะชอบล้อแม็ก
อ้าวทำไมไม่ซื้อเป็นล้อแม็กเลยอะพี่
ไม่ใช่ครับตัวล้อแม็กยังไม่ออกนึกออกไหม
อ๋อยังไม่ออก
คือล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวที่2ถัดมา
ครับ
ตัวแรกก็เป็นตัวรุ่นแรกก็เป็นสีทอง
ครับ
แต่ตัวที่ตัว option ของตัวที่ตัวตัดมาก็คือตัว Limited Edition
ครับ
เขาออกมา ตอนนั้นจะเป็นสีลายธงชาติเรา
ครับ
ผมซื้อตัวนั้นมาเลย
อ๋อ
ตัวนั้นไปจัดแจงมาแล้วก็คือตอนนั้นขับนูโวนี่เท่มาก
ครับ
เอามาไว้ขับไปส่งลูกไปโรงเรียน
ครับ
ขับอยู่นานเลยเพราะมันขับสะดวกขับสบายตอนหลังมันเป็นคันใหญ่
ครับ
ตอนหลังคือใหญ่ขึ้นเหมือนเอ๊ะทำไมมันขับลำบากเอ๊ะทำไมมันขับยาก
ครับ ครับ
กำลังเครื่องมันเริ่มล้าเพราะมันใช้งานนานไง
ครับ
ผมก็เลยมีการมาอัปเดตของเครื่องยนต์
ครับ
ก็อาจมีการ service ในเรื่องของวาล์วเรื่องคือตรงนี้เราพูดจริงๆว่า พอเราใช้งานมานานเนี่ย30,000 กิโลเนี่ยเราก็ต้องมีการถอดเช็ค
ครับ
พอถอดเช็คปุ๊บตัวไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนครับพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนตัวไหนไม่ดีสึกหรอเราเปลี่ยนอย่างก็กระโหลกหลังเนี่ยอย่างกระโหลกชามคลัตช์หลังเนี่ย
ครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอขยับกล้องมาใกล้ๆก่อน
ครับผม ครับผม
ขอขยับกล้องมาใกล้ๆก่อนปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บ แป๊บนึงครับ
ครับผม
โอเค อ่ะ
อย่างตัวชุดกระโหลกหลังเนี่ยมันมีระยะเวลา
ไหน กะโหลก นี่กะโหลกหลัง
เพราะว่ากระโหลกหลังเนี่ยเราไม่ได้ถอดไงถ้าถอดให้ดูจะเป็นกระโหลกหลังของชามคลัตช์เนี่ยน้องๆที่ใช้นูโวอยู่หรือใช้นูโวมีโอหรือใช้รถสกูตเตอร์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับกระโหลกหลังตัวนี้เราต้องถอดมาทำความสะอาด
ครับ
ล้างแล้วก็อัด oil seal และจระบีใหม่เนี่ย
ครับ
1,250 โล
ครับ
ประมาณ 1,250 โล 1,350 โล 1,450 โล 1,550 โล
ครับ
ในบรรดาค่ายรถทั้งหลายที่ผลิตรถออกมาเนี่ยเขาให้เราถอดล้าง แล้วอัดจระบี แล้วเปลี่ยนลูกยางกระแทกคลัตช์
ครับ
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเลย3ก้อนเปลี่ยน
ครับ
ซึ่งราคาไม่กี่ตังค์
ครับ
บางคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เปลี่ยนเราไม่เปลี่ยนก็ได้ไหมแต่พอไม่เปลี่ยนปุ๊บผ้าคลัตช์เราถูกยุบตัวลงไปลึก
ครับ
เราต้องเร่งเพราะเราต้องใช้คันเร่งเยอะแล้วเพื่อที่ให้ทางลูก ผ้าเบรกมันถึงจะผ้าคลัตช์มันถึงจะถ่างมาได้ มันต้องใช้กินน้ำมันไปเยอะเพราะฉะนั้นลูกยางกระแทกคลัตช์ตัวนี้ต้องคอยดูแล นะครับประมาณ 10,000 โลถึง 15,000 โลเนี่ย
พูดถึงในเรื่องของการ service
service ครับ
service ครับ
service ดูแล
แต่เราคงไม่ได้พูดถึงเรื่อง service วันนี้เพราะว่าคันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้น
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มจากข้างหลังไปเลยเนี่ยพี่ยุทธจะมองเห็นเห็นไหมในเรื่องของโช้คหลัง
ไหนพี่
ใช่ไหมโช้คหลังเห็นไหมน้องยุทธเนี่ยดูเนี่ยน้องยุทธเห็นไหม คือโช้คหลังตัวนี้ของโชว่า
ครับ
ตัวนี้เบิก new มาเลยเป็นแกนลุงตัวนี้แพงนะครับ
แกนลุง
มีราคาเหมือนกัน
แกนลุงนะครับแกนสีลุง
แกนลุงเนี่ยแกนสีลุงเนี่ยครับ
แกนลุงเห็นนะครับนี่
ตัวนี้แพงมากนะครับเอาง่ายๆในบรรดาโชวาเนี่ยที่เป็นแกนลุงเนี่ยตัวนี้แพงสุด
แกนลุง ครับ
ก็มีปรับ rebound
ปรับ rebound
บนล่างนะครับมีบนล่างเห็นไหมครับ
ไหนบนล่างอยู่บนล่าง
เห็นไหมครับตัวปรับ rebound เห็นไหมบนล่างเห็นไหม มี2จุดเห็นไหมล่างแล้วก็บนเห็นไหมครับ ก็คือตัวสุดของโชวาแล้ว นะครับ
เท่าไหร่พี่อ้นตัวนี้
ตัวนี้ นานแล้วว่าซื้อมาสมัยก่อนมันก็ ครึ่งแสนแล้วแต่ว่านานแล้ว
ครึ่งแสน รถก็ครึ่งแสนโช้คก็ครึ่งแสนอ่ะแสนหนึ่งละ
นานแล้ว ครับ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะแสนหนึ่งละ
ประมาณคือถ้าเราจะพูดถึงเรื่องตัวเลขเนี่ยบางครั้ง ผมเรียนอย่างนี้ว่าผมไม่อยากจะให้น้องๆที่เข้ามาดูมาชมในรายการเราเนี่ยมาคิดว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์อ้นทำไมถึงทำรถได้แพงทำไมจ้องจะทำแต่รถที่มันแพงๆ
ครับ
ทำไมทำอะไรแพงๆ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างพวกเนี้ย ซื้อเก็บไว้นานแล้วนะครับเราก็อยากจะใส่ให้เขาเห็นว่า Nuvo ก็สวยได้ อาจารย์ก็ทำรถ4จังหวะได้
อืม
อาจารย์ไม่ได้ทำเป็นใน2จังหวะคือผมทำรถได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นสกูตเตอร์รถมีโซ่รถสายพานรถ
อ่าครับ
สายพาน รถ automatic หรือแม้กระทั่ง modify มัดไฟหรืออะไรต่างๆเราก็ทำเองหมดแล้ว
คือเอาเป็นว่า
ครับ
โช้คเขามีคุณภาพดี
ใช่ครับ
มีกำลังพอที่จะซื้อเราซื้อเก็บไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งเรามีรถมีโอกาสแล้วก็เอามาใส่รถเราแค่นั้นเองไม่ได้แตะไม่ได้กะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ เอามาโชว์
จะมาแต่งโชว์หรอกก็คือเราจะได้ของที่มีคุณภาพที่มันสมรรถนะดี
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าผมเรียนอย่างนี้ว่าไอ้โช้คพวกนี้
อ่าครับ
คือจริงๆแล้วถ้าเรางบน้อยเนี่ยเราสามารถไปซื้อโช้คของ
ครับ
Big Bike เนี่ยครับเป็นตัวโช้คหลังคู่เนี่ย
ครับ
เรามาดัดแปลงหัวบนหัวล่างเราก็ใส่ได้
ครับ
แต่ตัวนี้เราไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพราะว่ามันสเปคเฉพาะตัวนี้เลย
ครับ
แล้วสังเกตไหมครับความยาวความสั้นเนี่ยมันจะพอดีพอดีเลย
พอดีเลย
พอดีเลยแล้วทีนี้พอดีปุ๊บเนี่ยมันก็เลยมีราคา
ครับ
เฉพาะตรงนี้นะครับ
อืม
คือราคาตรงนี้เมื่อ10 กว่าปีแล้วนะครับไม่ใช่ตอนนี้ครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีการประมูลบางคนก็ซื้อได้ถูก
ครับ
บางคนก็ซื้อได้แพงแต่ตัวแกนลุ้งมันจะแพงครับตัวแกนลุ้งจะแพง
เอาเป็นว่าค่าเงินสมัยนู้น50,000นี่ก็
ครับ
ไม่ธรรมดาเนาะ
แพงอยู่ครับแพงอยู่
<laughs> อันนี้ตรงไหนอีกพี่อ้นตรงไหนอีกครับ
ครับ ก็มีโช้คหลังนะครับแล้วต่อมาก็คือส่วนอื่นก็อย่างล้อแม็กก็ใช้ของเดิม
โช้คหลังนี่ ของเดิมครับ
ตัวยางเราก็ใช้ยางมิชลินนะครับตัวทั่วไปไม่ได้ใช้ตัวแพงมากนะครับตัวมิชลินก็ใช้ทั่วไป
ครับ
แล้วก็จะมีชุดสีตัวนี้เราเปลี่ยน ชุด fairing ตัวนี้เราเปลี่ยนออก
ครับ
บางคือพูดง่ายๆ accessory เนี่ยเราเปลี่ยนออกหมดเลย เพราะมันเก่า
ครับ
ผมต้องเปลี่ยนออกหมดเพราะผมใช้
เครื่องยนต์ทำอะไรไหมพี่อ้นเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ตัวนี้คือเรามีการ service เครื่องยนต์ก็คือ overhaul ใหม่
อืม
นะครับมีการ overhaul ใหม่แล้วก็มีเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์เป็นของ
โอ้ฮอมา
LS อย่างที่บอกเลยครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วแต่มองเห็นอยู่
ครับ มันอยู่ข้างในเนาะมองไม่เห็น
ครับอยู่ข้างในเห็นอยู่ครับเป็น LS
เห็น LS นี่
ครับ LS เนี่ย
แฟนแฟนแฟนสองจังหวะน่าจะรู้ดีว่า
LS ครับแต่ต้องต่อหม้อกรองเหมือนเดิม
LS ต่อหม้อกรองเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างพวกชุดกาบเนี่ยอย่างตัวนี้ถ้าเป็นตัวแรกจริงๆมันจะเป็นสีเทา
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นสีดำละเป็นตัวที่2เป็นสีดำ
ครับ เอาเป็นของตัว limited
ก็คือตัวล้อแม็กเลยเอาง่ายๆตรงรุ่นเลย
ครับอ่าครับ
แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกในเครื่องยนต์ผ่านแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมาตัวกันสะบัด
ไหนการสะบัด
ตัวนี้ครับ
โอ้ มันน่าสนใจยังไงครับพี่อ้นตัวนี้
ก็มันมีการปรับโหมดได้ครับปรับโหมด หนืดหนืดหนืดแล้วก็เพิ่มความหนืดได้หลายระดับมากนะครับ
มันเป็นของตรงรุ่นเลยไหมครับพี่อ้นหรือยังไง
อันตัวนี้เป็นของสกอตครับเป็นตัว racing
For Racing
ครับจะอยู่ในตัวรถสูตรซึ่งเป็นรถวิบากไม่ว่าจะเป็นรถตัวแต่งเมืองนอกที่ไปใช้รถแข่งต่างเนี่ยเขาก็จะใส่ตัวนี้กัน
อ๋อ
นะครับบ้านเราก็นิยมเอามาใช้
ก็คือมันเป็นตัวของตัวใส่สำหรับเอามาใส่แต่งรถแข่ง
ใช่ครับ
รถวิ่งมอเตอร์คอร์สหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ มอเตอร์คอร์สด้วยแล้วก็คือสกอต racing เนี่ยมันจะอยู่ในมอเตอร์คอร์สซะส่วนมาก
ใช่ครับ
แต่พอรถทางเรียบมีไหมมีเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้สามารถเอามาติดได้เพราะว่า ตำแหน่งคืออุปกรณ์ที่เรายึดเนี่ยมันน้อยชิ้นมันเล็กๆนะครับ
ครับ
มันเหมาะสำหรับหัวนูโว เอาง่ายๆพอมาใส่ในนูโวแล้วมันเหมาะ
ใช่ไหมครับ
มันเหมาะ มันสวยเห็นไหมครับ มันสวยมันปรับได้หลายระดับนะครับปรับได้หลายระดับนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็มีปรับเอา
ราคาตอนนั้นเท่าไหร่ครับพี่อ้น
ตอนนั้นก็ซื้อไว้หลายตังค์เหมือนกัน ตอนแรกๆก็แพงอยู่
ครับ
ตัวนี้ประกับคันเร่ง RM 125 ซึ่งเป็นรถสูตรเนี่ยเป็นปีเก่า
RM นี่
เป็นรถสูตรวิบากซูซูกิครับเป็นของซูซูกิ RM เนี่ยครับ
วิบากนะครับวิบากนะครับวิบากซูซูกิ RM นะครับนี่ครับ RM นะครับประกับ RM นะครับ
ใช่ครับตัวนี้ RM แต่ว่าหายากแล้วครับตอนนี้ถ้ามีก็เป็นแต่ของเทียมนะครับ
นะครับ
แต่ <laughs> ถ้ามีของแท้ก็หายากหน่อย
<laughs> ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวดำเนี่ยแพง
ครับ
ตอนนี้ก็มีราคาครับ เกิน 5,000
เกิน 5,000 ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆก็อีกอ่ะเดี๋ยวก็หาว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์จะทำแต่ของแพงๆครับ
เดี๋ยวพี่อ้นผมถามหน่อยหนึ่งคนอาจจะคาใจอยู่นะใช่ไหมครับ
ว่าครับ
คนอาจจะคาใจว่าKR อยู่ข้างหลังนะครับ KR อยู่ข้างหลังนะครับ
ครับครับ
KR อยู่ข้างหลังนะครับ <laughs> ประกับคันเร่งมันมีผลยังไง
ว่าครับ อ๋อผมเรียนอย่างนี้ครับประกับคันเร่งมันจะเป็นตัวทดรอบ
ครับ
คือปกติเนี่ยอย่างทั่วไปเนี่ยเราจะบิดคันเร่งอยู่ประมาณ120องศา
ครับ ครับ
ของเดิมแต่เราสามารถทดลงมาเหลือประมาณ110องศา หรือ100องศาหรือ90องศาหรือ80องศาหรือ 70องศาหรือ50องศาก็อยู่ที่ประกับคันเร่งตัวนี้
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าตัวนี้บิดไปนิดเดียวก็เต็มละ คือเราไม่ต้องไปบิดแขนเยอะน้องยุทธนึกออกไหม
อ๋อ มันทดรอบพูดง่ายๆคือ
เนี่ยมันทดรอบอะครับเนี่ยครับสุดละเนี่ยแค่นี้สุดละ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคือบางทีเราบิดรถเนี่ยเราไม่ต้องบิดให้สุด
ครับ
ไป100 120องศาเนี่ยบิดแขนจนปวดเมื่อยเลยไม่ต้อง
อารมณ์ประมาณนี้
ครับ
สมมุติว่าเป็นประกับคันเร่งเดิม
ครับผม
เราบิด
โอ้โห
ร้อยเราบิดร้อย
100 หนึ่ง100 100ถึง 110ครับ
เราบิดร้อยหนึ่ง บิดร้อยหนึ่งบิดสุดเลยสุดเลยร้อยหนึ่ง
ครับครับลูกเร่งถึงจะขึ้นสุดใช่ไหมครับ
แต่ทีเนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นประกับคันเร่งแต่งซึ่งมันเป็นประกับทดรอบเป็นรถสูตรมันก็
ใช่ครับมันจะนิดเดียวครับนิดเดียวก็เต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้ว
นิดเดียวก็เต็มแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าคุณบิดสุดนี้ก็คง รถคงพอแล้วนะครับ
<laughs> ตัวคาร์บูเรเตอร์ก็ประมาณ24มิลตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ ซึ่งมันทำให้คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ถูกเปิดหมดนะฮะ24มิลเนี่ยเราก็ต้องเอามาคำนวณกับ
ครับ
ตัวนี้นะครับ 90อง
อ๋อไม่ใช่14 15 มาใส่เล่ย
ไม ครับคือมันเหมาะกับตัวนูโวเพราะว่าผมเอามาใช้แล้วมันเหมาะกับนูโวมากมันก็จะโอเค
อ๋อ
เห็นไหมครับ ตรงนั้นแหละสำคัญมากแล้วก็
แวบ
ตัวนี้ครับตัวเป็นตัวกดสตาร์ทก็คือสวิตช์กดดับของรถสูตรนั่นเอง ตัวนี้เป็นสวิตช์กดดับนะครับเพราะว่าเรามองเนี่ยกดดับเนี่ย จริงๆเราถ้าเป็นรถสูตรเนี่ยเวลาจะจอดเราต้องกดดับถูกต้องไหมครับแต่ตัวนี้มันไปเอามาใช้ทดแทนเป็นสวิตช์สตาร์ท
ครับ ครับ ครับ
เป็นสวิตช์สตาร์ทได้อยู่ที่การต่อสาย
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ได้ถูกนะครับตัวนี้ก็เป็นพันเหมือนกันก็เป็นพันกว่าบาท กับ 2,000
แล้วก็เห็นแวบๆขาวๆข้างในคืออะไรครับพี่อ้นครับ
แบมโบ้ครับ
แบมโบ้นะครับ
แบมโบ้เลสซิ่งครับแต่ว่าคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าแบมโบ้เลสซิ่งเนี่ยมันต่างที่โลโก้
แบมโบ้นะแบมโบ้นะแบมโบ้นะ อ่าฮะครับ
นะครับถ้าโลโก้ก็ราคาก็ตามโลโก้เลยครับ
ครับ
ขาวครับมันก็จะ
โลโก้ขาว ก็
ย่อมลงมานิดนึง
หนึ่ง
ย่อมมานิดนึง
ถ้าเป็นตัวแดง
ก็จะดีดขึ้นไปนิดนึงแสดงก็น่าจะแพงกว่าโช้คหลังอีกครับ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ก็ละหลักหมื่นเหมือนกัน
ครับหลักหมื่นครับ
ครับ
ปัญหาเขาหลักหมื่นเพราะตัวนี้แต่งไว้ใช้งานไม่ได้แต่งแบบ คือยังอยู่ในระหว่าง ถ้าถามว่าพร้อมที่จะโชว์ไหม
พวงกุญแจก็ Brembo ครับ
พร้อมที่จะโชว์ไหมไม่ใช่ครับตัวล่างเป็น standard
standard ครับไม่ใช่เหมือนพวงกุญแจ Brembo พี่
อ๋อผมจะบอก <laughs> ก็ตัวนี้พอเราซื้อปั๊ม Brembo เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ตัวมือเบรกตัวนี้แยกนะครับ เป็น CRG
อ้าว มันไม่ได้มาเป็นเส้นเดียวกันครับพี่อ้น
คือมันแยกไงครับคือถ้าเซตเดียวกันมันก็จะธรรมดาไป
อ๋อ ครับอ๋อ
ตอนนี้เราก็ใช้ CRG ทั้งซ้ายทั้งขวา
ทั้งซ้ายทั้งขวา
ใช่ครับมันมาคู่กันอยู่แล้วครับ
คู่กันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ คือเอาแบบตรงๆเลยนะ คืออะไหล่ที่มาลงคันนี้ทั้งหมดเนี่ย คือเดิมทีเนี่ยเอามาใส่ใน KR ก่อน
อ๋อ
พอใส่ใน KR ปุ๊บเนี่ย มันไม่สุดพอ
ครับ
เราก็เอาตัวที่สุดพอมาใส่ใน KR แล้วตัวที่เหลือก็เอามาใส่ตัวนี้
ครับ
มันก็เลยกลายเป็น ตอนนี้ลำ Brembo เราเลยมี2ตัวเลย2ตัวเลย นะครับ
วันนี้ ต้องขอบคุณพี่อ้นที่ให้เรามาดู
ครับนูโว
นูโวคันนี้แล้วก็
ครับนูโวตัวใช้งาน
ที่ร้านเนี่ยรถพี่อ้นเยอะมากเยอะแบบว่าเต็มร้านไปหมดเลยนู่นข้างบน
ครับ ครับผม
3ชั้นเนี่ย
ครับผม4ชั้นครึ่งครับ
4 ชั้นครึ่งเนี่ยอะไหล่เพียบเลยเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูแต่ว่า
ครับ ได้ครับ
อย่างที่บอกตอนต้นคลิปว่า จะมี KR คันที่จอดอยู่ตรงนู้นคันที่เคย สวยระดับนางงามระดับเทพเนี่ยคันจอดตรงนู้น
ครับ
เพื่อนๆก็คงอยากจะดูว่าตอนนี้
พัน
สภาพ KR คันนี้เป็นยังไงแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่อ้นได้พูดถึง ทริคขั้นตอนในการที่จะเล่นรถเก่าซื้อรถเก่า KR มาทำว่า
ใช่ครับ
เราต้องตรวจสอบอะไรมั่ง
ครับผม
เพื่อนๆก็อยากจะรู้ก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปผมจะ
ครับ
ให้พี่อ้นพูดถึงเรื่องของการ
รีโนเวท
รีโนเวทรถว่าต้องซื้อรถมาต้องตรวจคัดเลือกอะไรยังไงเสร็จปุ๊บเราก็จะไปดู KR คันนั้นว่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดคลังสมบัติพี่อ้นข้างบน
ใช่ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนูโวคันนี้ขอบคุณพี่อ้นที
ดูได้ สวัสดีครับน้องยุทธสวัสดีครั่บ
ให้เรามาดูนูโว
ก็คือแชร์กันแบ่งปันกันเพราะว่าคือจริงๆก็ผมพูดแต่แรกเลยครับว่า ความรู้สึกของคนที่เข้ามาดูเนี่ยเข้ามาชมเนี่ยผมอยากให้เข้ามาดูเข้ามาศึกษาว่าคือเป็นความรู้เป็นองค์ความรู้เพราะว่าการที่เราจะซื้อโช้คสักคู่การที่เราจะซื้อ ประกับเร่งสักชุดหนึ่งการที่เราจะซื้อปั๊มเบรกสักชุดปั๊มมือคลัตช์สักชุดหนึ่งเนี่ยมือเบรกหลังสักชุดหนึ่งให้เราศึกษาถ้าไม่เข้าใจไม่ชัดเจนอะไรก็โทรหาผมเลย
ครับ
ผมสามารถให้คำตอบกับพวกเราได้นะครับผมก็ยินดีนะครับยินดีที่ได้เป็นผู้ให้นะครับ
ครับ
ผ่านทางรายการเราด้วยเหมือนทุกวันนี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้วนะครับ
ครับ
อย่างน้องยุทธนี่ก็เป็นโปรดิวเซอร์ในระดับ
<laughs>
หัวแถวก็ เป็นพูดง่ายๆเป็นหัวหน้าช่อง มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อาจารย์ก็ไปกำเนิดที่นั่นเลย คือมีคนรู้จักผมเอง มีคนรู้จักอ้นห้วยขวางในรายการ Speed Channel นะครับ Speed Rider
ครับ
นะครับ ก็พ่อคนคนนี้แหละครับผม
ขอบคุณมากครับพี่อ้น <laughs> ก็
ครับสวัสดีครับ
แฟนๆนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้อยู่แล้วก็ฝาก แชร์ฝาก เพื่อนๆพี่น้องกด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยครับ
กดไลค์
ให้ มียอด คนดูเพิ่มมาหน่อยนึง
ใช่ครับเป็นกำลังใจ
<laughs> จะได้กำลังใจใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับเป็นกำลังใจของเราเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับว่าการไลฟ์สดแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่ากดดันนะ
ใช่ครับ
น้องยุทธอย่าลืมว่าผมเองเนี่ยผมจะลืมจุดนี้ไปไม่ได้เลยนะครับคนที่สอนผมไลฟ์สดครั้งแรกนะครับก็คือน้องยุทธเนี่ยครับYUTH
ครับ <laughs>
MANET นี่แหละครับเป็นคนสอนผมไลฟ์สดครั้งแรกบนรถตู้นะช่วงที่บรรทุก KR คันนี้กลับมาจาก
กลับมาที่ร้าน
ช่องนะครับ
ที่ช่องใช่ครับ
ใช่กลับมาจากช่องไว้ที่ร้านเนี่ย
ครับ
แล้วตั้งแต่วันนั้นนะครับก็วิ่งทริป ไปวิ่งทริปบ้างวิ่งอะไรบ้างทีเนี้ยปัญหาของเรามีครับน้องยุทธเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าปัญหามันเกิดขึ้นมายังไง
ครับ ครับ
ปัญหาเวลาเรานำรถแพงๆนำรถที่ ใส่อะไรเอียดๆเนี่ยเราวิ่งทริปเนี่ยอันนี้คนอื่นอาจจะมองต่างมุมกับผมนะครับแต่ว่าผมมีคำพูดให้เอาไปคิดกันแล้วก็ให้น้องๆเป็นแนวทางการใส่อะไรแพงๆแล้ววิ่งทริปต่างจังหวัดนะครับ
ครับ ถ้าอยากจะรู้
คอยติดตาม
ติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับน้องยุทธครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ